นี่คือไข่ของแมลงวันลาย สิบกรัมนะครับ ข้าวข้าวสวยนะหุงเรียบร้อยแล้วนะครับ อาหารไก่ กากกาแฟ จะใช้รำอ่อนก็ได้นะครับ วิธีการคือ ใส่ข้าวลงไปนะครับ อาหารไก่ คลุกกันเลยนะครับ กระจายให้ทั่ว วางไว้ โรย ลำอ่อนหรือผงกาแฟก็ได้นะครับ ที่ เป็นผงแห้งๆ บริเวณขอบ แบบนี้นะครับ เพื่อ กันหนอนที่มัน <coughs> ฟักเป็นตัวออกมาแล้วหนีนะครับ ให้มันอยู่ในกองอาหารเรากันเอาไว้ก่อน ตรงนี้เปียก ตรงนี้แห้ง พอมันเดินมาหาไอ้ตัวแห้งมันก็จะไม่หนีนะครับ มันจะกลับไปกองอาหารเหมือนเดิม ผ้าขาวบาง นี่คือ หนอนนะครับ เห็นไหมครับ เต็มไปหมดเลย จะขยายหน่อยไหมเอาลองดู ขยายดูหน้าพยุงหน่อย นี่คือ หนอนมากมายเลยนะครับอ้าวใส่ เห็นไหมใส่ลงไปละ อ้าวต่อไป เราจะแบ่งครึ่ง ใส่ ไหนดูสิเป็นยังไงถอยออกไปสิ นี่คือหนอนที่เราปล่อยลงไปเมื่อกี้นะครับ เราปล่อยลงไปในแหล่งอาหารเดี๋ยวเขาจะหากินของเขาเองเขาจะวิ่ง หนาแน่นหนาแน่น